เอาละครับสวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านอย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวครับในค่ำคืนที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคู่เบียริวกับในทางด้านของเชลตาบีโก้เมื่อวานหยิบยกให้ไปเชลตาบีโก้และก็ให้ติดที่เพดานบนแต่เวลาเพดานบนแต่เวลามาตามนัดครับและก็เวโรนาเจอกับยูเวนตุส จังหนับไปเข้าข้อเข้าฝักชะเต็งหน่อยเพื่อนเก้าเจรจาไปครับและต้องบอกว่าวันนี้ฟุตบอลเยอะครับสำหรับในค่ำคืนนี้ครับเมื่อวานว่าแน่นแล้ววันนี้แน่นยิ่งฝ่าสำหรับในโกดังฟุตบอลต้องบอกว่าบอลสูงแรก45นาทีในโกดังวันนี้พร้อมเสิร์ฟรวมถึงชุดโครงการตัวเน้นตัววีตัว signature รวมไปถึงตัวเดินธุดงค์ของอาจารย์แม่งแรงจริงๆครับและต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะฮะมีในด้านของศึกฟุตบอลคาราบาวการโชว์เซเรียอาบีและก็ลาลิกาสเปนผมหยิบยกในทางด้านของลาลิกาสเปนขึ้นมาพูดคุยครับเวลา 02:30 นาทีดึกหน่อยอร่อยแน่ราโยบาเยกาโนต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนในทางด้านของบาซ่าครับหรือบาเซโรนานั่นเองครับต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยนะครับความน่าสนใจราโยบาเยกาโนอยู่ในอันดับ8ครับและก็ในทางด้านของบาซ่าอยู่ในอันดับ2ผลงานเนี่ยในการเคยเจอกันมาเนี่ยนะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยนะครับต้องบอกว่าย้อนกลับไปปี 2022 2 เกมครับราโยบาเยกาโนบุกมาชนะ1-0และก็อีก1นัดเนี่ยในบ้านของบาซ่าเนี่ยโดนใบแดงด้วยนะครับแล้วก็เสมอกันไป 0-0 นะครับมาปี 2023 2 เกมครับเป็นในทางด้านของราโยบาเยกาโนครับที่ชนะไป2-1และก็อีก1นัดนะครับเสมอกัน 1-1 ครับนัดล่าสุดวันที่ 20 และเดือน 5 ปี 2024 บาซ่าชนะในทางด้านของราโยบาเยกาโนไป3-0นั่นคือฟอร์มในทางด้านของบาซ่ากับราโยบาเยกาโนครับที่เคยเจอกันมา และต้องบอกได้เลยครับผลงานล่าสุดครับ5นัดหลังสุดครับสำหรับในทางด้านของราโยบาเยกาโนครับเสมอไป2นัดครับแพ้ไป1นัดชนะ2ครับนัดล่าสุดครับเสมอกับในทางด้านของเกตาเฟ่ไป0-0ครับส่วนในทางด้านของผลงานในทางด้านของบาซ่าครับต้องบอกว่า5นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป3เกมครับและก็แพ้ไป3แพ้ไป1นะฮะและก็เสมอไป1ครับนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าวัดกันด้วยโมเมนตัมแล้วผมเชื่อว่าเกมรุกในทางด้านของบาซ่าน่าจะปิดกล่องในทางด้านของราโยบาเยกาโนได้ครับเชื่อว่าวันนี้ขุนกำลังในทางด้านของบาซ่าเต็มเปี่ยมจริงๆบอลขึ้นบอลทางริมเส้นพัดขตัดแดนกลางส่วนราโยบาเยกาโนตั้งรับและ counter attack สวนกลับครับแต่ผมเชื่อว่าแรงจูงใจวันนี้ให้ไปที่บาซ่านี่คือตัวที่1ดึกหน่อยอร่อยแน่ครับนะฮะ เวลา 2:30 นาทีครับและก็เวลาเที่ยงคืนนะครับต้องบอกว่าศึกลาลิก้าสเปนเนี่ยทั้ง2คู่เลยครับเวลาเที่ยงคืนครับมายองกาอันดับที่16ครับต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนในทางด้านของเซบีย่าอันดับที่13ครับต้องบอกว่าคู่นี้น่าสนใจนะฮะสำหรับคู่นี้น่าสนใจครับผลงานในการเคยเจอกันมาครับต้องบอกว่า3นัดล่าสุดในการเคยเจอกันมาย้อนกลับไปปี 2023 ครับต้องบอกว่าในทางด้านของเซบีย่าชนะมายองกา 2-0 และมาในบ้านของมายองกาชนะไป1-0ครับนัดล่าสุดวันที่ 23 เดือน 4 ปี 2024 ต้องบอกว่าเซบีย่าซัดไป2-1ครับนั่นคือฟอร์มในทางด้านของ มายองกากับเซบีย่าครับและฟอร์ม 5 นัดหลังสุดในทางด้านของมายองกาไม่ดีเท่าที่ควรครับต้องบอกว่าไม่ดีเท่าที่ควรเลยครับ5นัดหลังสุดชนะมา2เกมและก็เสมอไป2แพ้ไป1นัดล่าสุดแพ้ให้กับในทางด้านของโอซาซูน่าครับและต้องบอกว่าในทางด้านของเซบีย่า5นัดหลังสุดครับผลงานครับต้องบอกว่าพวกเขาชนะ2เช่นกันครับและก็แพ้ไป1นะฮะแพ้ไป2เสมอ1นะครับนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับในทางด้านของเบียริว2-1เพราะฉะนั้นเนี่ยศึกฟุตบอลวันนี้เซบีย่าไปเยือนก็จริงครับแต่ผมยังมั่นใจว่าเซบีย่าจะชนะในทางด้านของ มายองกาได้เพราะฉะนั้นครับยึดใจไปที่เซบีย่าครับต้องบอกว่า2ตัวนี้รองเอาไปจังหนับรองเอาไปเต็มกระบุงรองเอาไปชาติเต็งหน่อยเพื่อนเจ้าเจราจาแล้วกันครับไม่ว่าจะเป็นในทางด้านของบาเซโรนาและในทางด้านของเซบีย่า2ตัวนี้การันตีหน้าช่องครับและบอกตามตรงพี่ๆท่านใดสนใจอยาก